ข้อ เลขโดดที่ขีดเส้นใต้จำนวนใดมีค่าน้อยที่สุดนะครับ อันนี้มีค่าเท่ากับ20อันนี้มีค่าเท่ากับ .2 อันนี้มีค่าเท่ากับ .0002 อันนี้มีค่าเท่ากับ ก็คืออันนี้มีค่าน้อยที่สุดนะครับนักเรียน ขีดเส้นใต้จำนวนที่มีค่าน้อยที่สุด คุณครูขอโทษนะครับคุณครูต้องขีดเส้นใต้นะครับ โอเคค่าน้อยที่สุด ก็คืออยู่ตำแหน่งทศนิยมที่หลังสุดอันนี้ก็ต้องเป็นข้อนี้นะครับ แล้วก็ ที่มีค่ามากที่สุดก็ต้องอยู่หน้าสุดก็คืออันนี้700อันนี้70อันนี้.7อันนี้.07ดังนั้น700มากกว่านะครับขออนุญาตวงก็คือข้อนี้นะครับ อันนี้มากที่สุดนะครับ .09 .9 .009 อันนี้91ก็คือข้อนี้นะครับขีดเส้นใต้ แล้วก็1 1ก็คือข้อนี้นะครับ157ก็คือมากที่สุด เขียนในรูปทศนิยมนะครับ2 10ก็คือ20บวกกับ6หน่วยบวกกับ3ส่วน10นะครับแล้วก็ กับ5ส่วน100นะครับ แล้วก็ บวก2ส่วนพันนะครับนักเรียน โอเคทีนี้เราก็แปลงแล้ว20กับ26ก็คือ เท่ากับ26แล้วก็ทศนิยมก็คือ.3แล้วก็ส่วนร้อยก็คือ35แล้วก็ส่วนพันก็คือ2นะครับนักเรียนก็เท่านี้นะครับอันนี้คือคำตอบนะครับนักเรียน แต่คุณครูแปลงพวกนี้มาก่อนอันนี้ก็คือ 3,000 นะครับ200นะครับ แล้วก็บวก40นะครับแล้วก็บวก6หน่วยนะครับ แล้วก็ บวก3ส่วนร้อยนะครับ บวก1ส่วนพันนะครับ โอเค เราก็3 2 4 6นะครับ เป็นจำนวนเต็ม3 2 4 6แล้วก็ใส่จุดนิยม0 3 1นะครับ อันนี้ก็คือ300แล้วก็80แล้วก็7หน่วย แล้วก็บวก1ส่วนร้อย แล้วก็บวก3ส่วนพัน 387.013 นะครับ 013 นะครับ โอเค เราก็จบในแบบฝึกหัดนี้แล้วนะครับ